จากนั้นไม่นานธนาก็สมสารกลับมาหานิชา นิชา ผมผิดไปแล้ว ขอให้ผมได้เจอลูกบ้างเถอะ คุณอย่าลืมสิว่าลูกอะก็เป็นลูกของผมเหมือนกัน ซึ่งนิชาเห็นสภาพธนาก็หันไปพูดอย่างจริงจัง คุณอย่าเรียกเขาว่าลูกเลยค่ะธนา เพราะว่าลูกโตมาโดยที่ไม่ได้มีคุณเลย แต่ว่าเขาก็คือสายเลือดของผม ผมมีสิทธิ์ที่จะเป็นพ่อของเขาเหรอคะ ฉันจะบอกคุณให้นะ ถ้าคนเป็นพ่อจริง ๆ เขาไม่ได้เป็นแค่คนให้กำเนิดหรอกนะ แต่คือคนที่จะอยู่ข้างลูกตลอดที่เขาต้องการ ไม่ได้เหมือนคุณ ผมรู้ว่าผมพลาดไปนิชา แต่ครั้งนี้ผมกลับมาเพราะผมอยากแก้ตัว ผมขอโอกาสเถอะนะ ให้โอกาสผมกลับมาเถอะ โอกาสเหรอธนา ฉันขอถามคุณหน่อยสิ ตอนที่ลูกป่วยตัวร้อนคุณไปไหน และพอวันนี้คุณจะกลับมาทำไม คือผมผิดไปจริง ๆ แล้วนิชา ให้โอกาสผมอีกสักครั้งได้ไหม กลับมาทำหน้าที่ของพ่อ มันไม่มีโอกาสนั้นแล้วค่ะ เพราะตอนที่ฉันให้โอกาสคุณ คุณไม่กลับมาเอง และคุณก็ไม่ใช่พ่อของลูกฉัน เพราะว่าคุณไม่เคยทำหน้าที่พ่อเลย ส่วนธนาเห็นนิชาตัดขาดแบบนั้นก็รีบอ้อนวอนต่อ นิชา คุณอย่าทำแบบนี้เลยนะ ตอนนี้ผมเหลือแค่คุณกับลูกแล้วจริงๆ ส่วนนิชาอุ้มลูกมองอย่างเด็ดเดี่ยวและตอบกลับ ฉันไม่สนหรอกค่ะ ว่าคุณจะเหลือใครหรือไม่เหลือใคร แต่ว่าฉันเลือกแล้ว ฉันเลือกที่จะอยู่กับลูกตามลำพัง และฉันก็เชื่อว่าลูกไม่ได้ต้องการคนที่ขึ้นชื่อว่าพ่ออย่างเดียว โดยที่ไม่เคยทำหน้าที่ของพ่อ พอนิชาพูดตัดขาดแบบนั้น ธนาก็ได้แต่นั่งร้องไห้เสียใจ และนิชาก็อุ้มลูกมองอย่างเยือกเย็น ไม่ให้โอกาสธนาอีกต่อไป สุดท้ายเธอไม่ต้องการใครมายืนยันคุณค่าในตัวเองอีกต่อไป เพราะผู้หญิงที่รู้จักรักตัวเอง คือ